Mojo Esan เล่าขานด้วยมือถือ
ค่ะและนี่นะคะก็คือบรรยากาศการแห่เทียนเข้าพรรษาของอำเภอลำดวนของเรานะคะ นะคะ หลังจากที่เราได้ทำพิธีจากวัดทักษิณมาแล้วนะคะ เราก็ได้เดินขบวนมาทำพิธียังวัดสุวรรณรัตน์โพธิยารามค่ะ ไปชมบรรยากาศข้างในวัดกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของอำเภอลำดวนนะครับ ผมประเชิญกุลรัตน์นะครับ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอลำดวนกิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ พี่น้องชาวลำดวนได้ร่วมกันจัดเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษา โดยเทศบาล ตำบลลำดวนสุรพินร่วมกับชุมชนในเขต บริการเทศบาลและก็ คุ้มต่างๆนะครับจัดงาน ในการแห่เทียนเข้าพรรษา และก็ร่วมทำบุญเนื่องในเทศกาล วันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาถามว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นขบวนแห่ที่เราได้ดำเนินการนะครับตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกานะครับโดยในช่วงเช้ามีขบวน ต้นเทียนขบวนแห่ที่ตั้งอยู่ที่ วัดทักษิณวารีสิริสุขนะครับ โดยชุมชนต่างๆสถานศึกษาหน่วยงานองค์กรนะครับได้มาพร้อม จัดตั้งขบวนและก็ได้ประกอบพิธีในส่วนของการทำบุญถวายต้นเทียนผ้าอาบน้ำฝนให้กับ อารามวัดทักษิณวารีจากนั้นขบวนต่างๆก็ได้ ตั้งขบวน แห่นะครับทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการอย่างที่หนึ่งก็คือเป็นการ ปฏิบัตินะครับเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาตามประเพณี คตินิยมตามพระพุทธศาสนานะครับโดยมีขบวนแห่ที่แต่ง กายในชุดต่างๆไม่ว่าไปเป็นชุดพื้นเมืองชุด ท้องถิ่นนะครับในแต่ละลำดับซึ่งมีขบวนตั้งแต่ ขบวนของเทศบาลสถานศึกษาสามแห่ง นะครับคุ้ม ชุมชนทั้งห้าชุมชนและก็องค์กรต่างๆในส่วนราชการที่มีสมาชิกนะครับโดยแห่ระยะทางจากโน่นแล้วมาที่นี่วัดสุวรรณรัตน์โพธิยารามนะครับหรือที่เรารู้จักในนามวัดเหนือนะครับ
ค่ะ ในวันนี้มาในนามของอะไรคะ แล้วก็รู้สึกยังไงในการมาแห่เทียนเข้าพรรษาในวันนี้คะ
ก็วันนี้นะครับเรามาในนามโรงเรียนสุรพินพิทยานะครับ กิจกรรมการแห่เทียนเข้าพรรษาในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่มีการเข้าร่วมทางสังคม และเป็นการปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยที่มีมาอย่างเนิ่นนานนะครับสำหรับกิจกรรมการแห่เทียนเข้าพรรษานั้นเป็นเป็นการปฏิบัติตามวิถีชาวพุทธนะครับ ความรู้สึกของวันนี้ครับก็รู้สึกมีความยินดีมากนะครับที่ได้มีส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าร่วมการแห่เทียนเข้าพรรษาในวันนี้ครับแล้วก็อยากเชิญชวน คนทุกคนที่มีความสนใจในการแห่เทียนเข้าพรรษาเนี่ยมาร่วมแห่เทียนกับพวกเราด้วยนะครับสำหรับโรงเรียนสุรพินพิทยานะครับมีการส่งตัวแทนมาเข้าร่วมแห่เทียนเข้าพรรษาในทุกๆปีครับ ขอเชิญชวนผู้ที่มีความสนใจมาร่วม ปฏิบัติตามวิถีชาวพุทธกับพวกเราด้วยนะครับ
ที่สำคัญก็คือเป็นการอนุรักษ์เป็นการส่งเสริมนะครับให้ประชาชน ใน อำเภอลำดวนของเรานะครับได้สืบทอดใน เรื่องของ พระพุทธศาสนานะครับซึ่งขณะนี้ที่ศาลานะครับก็กำลังประกอบพิธีถวายต้นเทียน พรรษาและก็ผ้าอาบน้ำฝนรวมทั้ง จตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆโดยมีหัวหน้าส่วนราชการนะครับเป็นที่น่ายินดีว่า สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นการ สืบทอดมรดกนะครับ ทางพระพุทธศาสนาที่จะดำรงให้ พระพุทธศาสนาของเราได้ยั่งยืนตลอดไปนะครับบรรยากาศคึกคักมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นักเรียนผู้ใหญ่นะครับได้ร่วมกัน ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมประเพณีที่สำคัญของอำเภอลำดวนเราทำมาทุกปีนะครับ อันนี้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์เผยแพร่นะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ในการเดินขบวนแห่เทียนเข้าพรรษานะคะค่ะเอ่อถ้าพี่น้องๆเอ่อพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะ ถ้าสนใจนะคะอยากร่วมขบวนเลยนะคะ ปีหน้านะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ และในวันนี้นะคะ ก็จบคลิปการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ